วันนี้เราจะมาทำความสะอาดรองเท้าหนังกันนะคะ ลูกค้า เราจะมาใช้มิกวันนะคะ สเปรย์ทำความสะอาดเครื่องหนังนะคะ ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว เขย่าขวดทุกครั้งก่อนใช้นะคะ ลูกค้า ฉีดสเปรย์ลงบนผ้าอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเช็ดนะคะ กลิ่นก็หอมด้วยนะคะ หนังจะนิ่ม เงาและนิ่มด้วยนะคะ สีก็จะใสขึ้น นี้เราทำให้ดูก่อนคร่าวๆนะคะ ลูกค้า ว่ามิกวันสเปรย์ทำความสะอาดเครื่องหนัง ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว เช็ดออกมาสีจะสวยไหม หนังจะใสไหมนะคะ อันนี้เราทำให้ดูก่อนนะคะ นิ่มด้วยนะคะ ลูกค้า ข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ เห็นไหมคะ หนังจะด้านๆ สีจะไม่ใส อันนี้จะใสกว่ากันนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตนะคะ ผลิตภัณฑ์มิกวันฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว ผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ